สวัสดีเพื่อนๆแก๊งขิงทุกคน ผมไกด์นะครับ วันนี้ผมกับพี่ๆแก๊งขิงได้มีโอกาสมา concert ซุปตาชวนเปลี่ยนถึงจังหวัดเชียงใหม่ แต่ผมว่านะมากับแก๊งขิงทั้งทีที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมผมว่าต้องมีอะไรที่ไม่ธรรมดาแน่ผมทำอีกแน่ๆเลย กับจังหวัดนี้เลยครับ จังหวัดเชียงใหม่
โอ้โหนี่ก็เป็นครั้งแรกครับของแก๊งขิงของเราที่ได้มีโอกาสมาไปแล้วมาเล่าให้ฟัง
ครับ ใช่ฮะเพราะปกติเนี่ยแก๊งขิงเนี่ยออกไปข้างนอกใช่ไหม
ครับ
เราจะพูดเดี๋ยวนั้นเลย มีอะไรเราก็จะเล่นเดี๋ยวนั้นเลย
ใช่ เอ้ยรู้ยังรู้ยัง
ว่า
เรามีผู้สนับสนุนแล้วนะไกด์
จริงเหรอพี่
เออจริงดิ
ผู้สนับสนุนของเรา
นี่ครับผมวัดดอนครับผม
จะบ้าเหรอไม่ใช่ วัดก็จะมาสนับสนุนในรายการเราไปตาม
ไม่เอาเหรอ
concert ไม่น่าเกี่ยวกับวัดนะ ถ้าไปตาม
อ๋อ
concert มันก็ต้องเกี่ยวกับเสียงเพลงใช่ไหมฮะ
เอ้ยจริงเหรอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สนับสนุนของเรานะฮะก็ต้องเป็นนี่เลยฮะ H Music
อื
แล้วก็นี่เลยฮะ
ม
True Music
อ่า เป็นยังไงบ้างฮะไกด์เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้ตั้งแต่แรกมาเลยเนี่ยนะ นัดกันตั้งกี่โมงอะตีห้า
อ่า
ขึ้นเครื่องบินนี่แบบว่าออกมาพี่แชมป์ขึ้นครั้งแรกใช่ไหมฮะ เครื่องบินมาปั๊บเนี่ยอย่างแรกเลยคือพอมาที่เชียงใหม่เนี่ย เราไม่รู้ไงว่าจะไปไหนใช่ไหมพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหารถโดยสาร
อืม
ซึ่งรถโดยสารเนี่ยเชียงใหม่ขึ้นชื่ออยู่แล้วคือรถเมล์แดงใช่ไหม
อืม ไปเส้นนิมมานนะครับ
ครับผม
คนคนเท่าไหร่ครับ
คนละสามสิบครับ
ยี่สิบได้ป่ะฮะ
สามสิบนี่มันมันไกลหน่อยนะครับ
โอ้ยี่สิบไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับผม
อ๋อได้ครับโอเคครับ
ไปเลยครับไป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 
สามสิบก็สามสิบอ่ะไป
โอ้โหแล้วมาเชียงใหม่นี่ต้องแบบ
ฮะเบรก
เรื่องเบรก เรื่องผู้หญิงนี่ต้องชัดเจนเลยนะ
ทำไมพี่
ทำไมฮะ ผู้หญิงน่ารัก
จริงเหรอพี่
เฮ้ยจริง
พี่รู้แหล่งหรือเปล่า
ไม่รู้บ้า ผมไม่รู้ concert นี่มาทำงาน นี่ก็เป็นเส้นนิมานมาเห็นหนึ่งใช่ไหมที่ใครมาเชียงใหม่ตอนกลางคืนนี้ ยามค่ำคืนนี้เรียกได้ว่าแสงไฟนี่คือแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทั้งเส้น
อ่ะแล้วกลางวันอ่ะพี่
กลางวันก็แบบเป็นพวกร้านแสงแดดแสงตบหน้าเลย
แสงแดดนะ
เออ บอกแล้วไงเทปนี้ไม่ตลกเทปนี้ไม่ตลกอ๋อ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อ
เอาออกเอาออก
ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัด
ไม่ตัดนะ
เออ
เฮ้ยหรือยังไงวะ
เอ้ย
อ๋อ
โอ้นี่ไม่ตลกใช่ไหม
อ๋อ
แต่พี่มานิมมานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นถนนที่ขึ้นชื่อเรื่องของกินใช่ไหม
ครับ
ผมหิวแล้วพี่
เอางี้ก่อนเลยว่าแบบถ้าจะกินมื้อหนักๆเนี่ยเราเราเราค่อยหาอีกร้านหนึ่ง
อ่า
แต่อันนี้เราไปกินพวกนั่งกินคุยกันร้านกาแฟร้านกาแฟดีกว่าไหม
โอเคพี่ได้
บอกเลยว่ามาเชียงใหม่ครั้งนี้ที่เรามาตาม concert เนี่ยบอกได้เลยว่าแบบอากาศดีมากแล้วก็พอไปกินข้าวกินอะไรเสร็จปุ๊บก็คุยกันต่อเฮ้ยเราจะไปที่ไหนกันดี
เราก็อยากไปแลนด์มาร์กไง
แลนด์มาร์คของที่นี่คือต้องที่ไหนครับคุณแชมป์
ประตูท่าแพนะฮะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับน้องไกด์
สนุกมากพี่เชียงใหม่สวยมาก
เดินทั้งวันเอาแต่ก็มาบ่อยแล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ ก็มาไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นานๆครั้งหนึ่ง
อ๋อ พี่ก็มาบ่อยนะแต่ครั้งนี้มันมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนเดิมเพราะว่ามากับพวกแก๊งขิงด้วย
อ่า
แล้วก็ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือว่าเรามาตาม concert ซุปตาที่เชียงใหม่
ครับผมนะฮะและซุปตาเนี่ยเขาบอกว่าเขาชวนมาเปลี่ยนเป็น TrueMove H สาม จี Plus
เออ
เราก็เลยอยากรู้ว่าเชียงใหม่เนี่ยคนเปลี่ยนเป็น TrueMove H สาม จี Plus เนี่ยแล้วรู้สึกยังไง
อย่าบอกนะว่าเราต้องไปถามเขา
อ้าวแล้วเราไม่ถามแล้วใครจะถามอ่ะพี่
โอ้ไปแล้วไปดีกว่า
เออ
ที่เขากำลังจะแต่งงานเดี๋ยวเราไปถามดีกว่า
ใช่ถามกันเลยดีกว่าครับผม
สวัสดีครับพี่สวัสดี
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โทษนะฮะใช้ TrueMove H ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช้แล้วรู้สึกไงบ้างฮะ
โอ้
ใช้รู้สึกเหมือนแบบอยู่ใกล้กันมากขึ้น
ว้าว
ไผบ่ใจ้เชยมาก
ดังไปถึงนอกโลกแล้ว
เปลี่ยนมาใจยังครับ
มันโดน
บ่เคยทำให้ผิดหวัง ใช่เลย
บอกได้กำเดียวว่าโดน
พอใจแล้วจะเสียใจ
หลังจากที่เราก็ไปกับจากมอชอเสร็จปุ๊บไม่พออีก
ฮะ
เราก็ต้องไปที่นี่ต่อเลย ถนนคนเดินวัวลาย
ถนนคนเดินเลยเหรอถนนอ๋อถนนคนเดิน
ถนนคนเดิน พูดไปสักตัว ล่ะเป็นไงล่ะไกด์เป็นไงล่ะเป็นไงอะอะไรอะ
อะไรพี่
น่ารักป่ะล่ะ
อ่ะก็น่ารัก
น่ารัก ชื่อชื่ออะไรครับ โอ้โหคนอะไรก็ชื่อกันหลงไหลนะ
เออ
นี่
ถามถามเขาเลยดีกว่าไหม
ถามเขาประเด็นเขาประเด็น เฮ้ยเดี๋ยวนะนางนี้ลูกครึ่งว่ะฮะ
เออ
ค่ะคุณจีน
ครึ่งจีนนี่นี่ก็ลูกครึ่งนะครึ่งอะไรฮะไกด์นี่พ่อเป็นแขกครับผม
ลูกครึ่งอะไรฮะ ครับผมแล้วแม่
แม่เป็นเจ้าของร้าน
โอเคพี่โอเค
เอาเหรอได้
ถามเขาดีกว่าใช้
อ่ะ
TrueMove H ป่ะฮะ
ค่ะ
ใช้ TrueMove H แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผม
โอ้ ก็ดังกว่ากังนัมสไตล์ค่ะ
โอปปักกังนัมสไตล์ โอเคขอบคุณมากเลยฮะ
ขอบคุณครับ
นอกจากจะหน้าตาน่ารักแล้วยังแบบ ตอบได้โดนใจมากเลยฮะแบบนี้แบบนี้เอาหัวใจไปเลยดีกว่าฮะ
โอ้
กูมุบแหงถึงใจ
มาอยากตุกยุกตรงใจ
นักกว่าคำว่าโดน
พูดได้คำเดียวว่าต้องแบ่งปันเจ้า
ของก็ดีแต่แต่เจ้า
คนหล่อคนสวยเข้าใจกัน
ก็เจอไปตอนที่ถนนวายเจอเซอร์ไพรส์ของพวกเราสามคน
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์ที่สุดยอดมาก ไม่คิดจริงๆนะว่าจะเจอ คือเดินมาปุ๊บเสื้อส้มทำไมใส่เสื้อส้ม
เฮ้ยทำไมเป็นน้องๆแล้วน้องๆเขามาทักพี่
ฮะ
ใช่พี่ๆแก๊งขิงหรือเปล่า
โอ้โห พี่เขามาเขามาทักอย่างนี้ปั๊บ
อ่าเราตอบไปเลย
ไม่ใช่
แก๊งขิงอย่างน้อยบอกแล้วถ้าดูรายการเราอ่ะ
ครับ
มันต้องมีอะไรที่แบบ
แปลก
แปลก
big surprise
บอกไว้เลยครับบอกอยู่กับรายการตามขิงขิงเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนครับเพราะผมอยู่กับณเดชน์นะฮะณเดชน์ครับผมณเดชน์เอาออกทำไมแล้วก็ข้างหลังของผมนี่จะเป็นอะไรฮะเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าเพราะว่าผมไม่ได้มาแค่คนเดียว
มากับใคร
เปเป้ออกไปผมมาเป็นแก๊งครับผม
ใช่ฮะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเจอน้องเขาเลยดีกว่าครับ one two three four ปั๊บใช่เหรอ ปั๊บ อ่ะขอเสียงหน่อยแล้ว
เกรียนเลย
อะไรเนี่ย ก็ไปแบบวงโยธวาทิตเขามาบรรเลงเพลง
อ่า
เอ่อเพลงเปลี่ยน
คุณครูก็สวยเนาะ
คุณครูไม่ใช่คุณครูนั้นแดนเซอร์
เหรอ
ที่เราไปไหว้ตอนสุดท้ายอ่ะ
สวยคนนั้นอ่ะชอบชอบสาวเชียงใหม่นี่เรียกได้ว่าสวยจริงๆอ่ะ
ใช่
นั่นแหละฮะก็ก็คนที่ดูวันนั้นก็ประทับใจมาก คนที่อยู่ถนนคนเดิน
ครับ
ประทับใจแบบปรบมือเลยแบบ
เออยืนร้องไห้กันเต็มเลยไหมพี่
ตอนไหนพวกมึงจะกลับไป
คือมันทำให้การจราจรติดขัดมากอะ
ตอนเช้าเนี่ยนะครับผมของอีกวันหนึ่ง
ครับ
เราก็ไปเลยครับผมไปพบกับเต๋าคชา
แล้วราชาเป็นไงบ้าง
เป็นครั้งแรกเลยครับที่ได้ลองมาปั้นเขาเรียกว่าอะไรต้น
ไม่ใช่ต้นนะฮะเป็นดินนะฮะ
ดิน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อนี่เหรอนี่
ครับดินเหนียวครับ
เออดินเหนียวดินเหนียว
ไม่พอปั้นปั้นเสร็จออกมาแล้วเขาเรียกว่า
ต้นน้ำ
เออต้นน้ำใช่
ก็คือไว้ที่ใส่น้ำ
ใช่
อ๋อ
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้
ครับผมแล้วเป็นไงครับบ้านสนุกสนาน
โอ้โหปั้นนี่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ปั้นจริงจังเลยครับ แต่ว่านี่
ไปหนัก
ได้ขัด
เราไปหนักตรงขัดแล้วก็ทา
ขัดกับทาสี
ทาสีเขาเรียกว่าปะใช่ไหม
ผมขัดนี่แบบว่าไม่อยากจะเออปะไปปะ
ไปปะ
ไปป้าไปป้าสี
เสร็จแล้วรูปร่างหน้าตาจะออกมาเป็นอย่างนี้
อันนี้ทำเองใช่ไหมฮะ
ใช่ไหมใช่สิ เดี๋ยวขอดูก่อน
อันนี้นี่ไม่ใช่ฝีมือผมฝีมือผมสวยกว่านี้
นั่นไง ติดตามผลงานได้ที่ไหน
ผลงานเลยครับซิงเกิลที่สองนะครับจะออกมาประมาณปลายเดือนอ่าเพราะปลายปีนี้ผมจำไม่ไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเร็วๆนี้แน่นอนแล้วก็มีหนังภาพยนตร์นะครับวันที่ ยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้เรื่องยอดมนุษย์เงินเดือน
ผมต้องไปดูไหมเนี่ย
ไปสิครับหนังผมนะครับต้องไปดูแล้วนะ
แล้วคชาล่ะครับ
อาชาก็จะมีซิงเกิลปลายเดือนนี้ครับผมซิงเกิลที่สองเหมือนกันครับผมยังไงก็ติดตามรอฟังกันให้ดีนะปลายเดือนนี้ได้ฟังกันแล้วครับ
มีโอกาสไปพูดคุยกับเต๋าแล้วคชา
ครับผม
เออว่าแบบเอ้ยเป็นยังไงบ้างมาปั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะว่าอย่างที่เราบอกเราว่ารายการเราพามาดู concert หลายๆคนนึกว่าหลายๆคนที่ดูรายการเราตอนเนี้ย
เออ
คงคิดว่าแบบเราพาเราเป็นรายการท่องเที่ยวไปแล้ว
เออพาไปเที่ยวเยอะมาก
คิดถูกนะฮะ
ไม่ใช่ฮะเทปนี้เป็น special จริงๆ
เออ
เทปนี้อยากอยากทำให้คนดูดูเราแล้วแบบติดตามเรามาจนจบเทปอ่ะ
อ๋อ
ถ้าแบบจบจบรายการเราแล้วถ้าดูอะรู้แน่นอนว่า มันได้อะไรมากกว่าคำว่า concert ครับผม
ไอ้เหี้ย
เออ